สวัสดีครับแฟนคลับ CryptoZyo ท่านนะครับ ยังคงชวนดูกราฟหุ้นนะครับ วันนี้ก็ ยี่สิบสี่ เดือน ห้า สองพันยี่สิบสี่ นะฮะ เดี๋ยวชวนดูกราฟหุ้น Top Gainer แล้วก็ ห้าสิบสอง Week High ของไทยนะครับ ก็เลยนะครับก็ไม่ได้เชียร์นะฮะ แค่ชวนท่านทำการบ้านเท่านั้น ต้องพูดเรื่องนี้นะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ คือในวงการเทรดนั้นมันจะมีมือใหม่จำนวนมากที่ มองว่าตลาดหุ้นเป็นเหมือนกับ หวย เป็นเหมือนลอตเตอรี่นะที่จะทำให้เขา ถ้าใครใบ้มาเขาจะซื้อตามแล้วเขาจะรวยมานะซึ่งเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดนะครับ ผมอยากจะ นำเสนอนะ วิธีการมุมมองที่มันถูกต้องอย่างน้อยเนี่ยจะทำให้ท่านอยู่รอดได้ก่อนฮะแล้วก็ถ้ารอดได้จากนั้นนั้น โอกาสที่คุณจะได้เรียนรู้ สร้างทักษะประสบการณ์ความเข้าใจมากขึ้นก็จะมากมีขึ้นตามนะฮะดังนั้นเนี่ย ไม่เชียร์ครับ ชวนท่านศึกษานะทำการบ้านศึกษาแล้วก็เรียนรู้นะฮะเพราะทฤษฎีไม่แม่นฮะ เพราะความไม่แม่นเนี่ยแหละ เราคาดเดาตลาดไม่ได้ตลาดมันเป็นอะไรที่เราควบคุมไม่ได้นั้นเราจำเป็นจะต้องเลยครับ บริหารการเทรดให้ดีครับไม่ว่าจะเป็น exit ให้ดี position sizing ดีครับบริหาร risk reward ที่เป็นธุรกิจครับโดยมีเป้าหมายแรกการเทรดคือ ต้องรอดและรักษาเงินต้นฮะ แล้วก็ เชื่อมั่นครับใช้กฎทองคำการเทรดคือ cut your loss short and let your profit run นะฮะ วันนี้เซตอ่ะไม่ใช่เดี๋ยวผม เปิดค้างนะฮะเซตวันนี้ก็ เปิดแกลบลงแล้วก็ดันขึ้นมาเป็นเขียวครับก็ยังคง มีเรียกว่าอะไร อารมณ์ในเชิงลบฮะ คนยังกลัวยังมีการขายอยู่นะฮะ หนึ่งกันนั้น ห้าสอง week high ก็ยังมีติดอยู่นะฮะมีอยู่วันนี้สิบสี่ตัวนะมาดูกันนะฮะ ยี่สิบสี่ ซี เอส ครับ กลับมาอีกรอบแล้วตัวนี้ดันขึ้นไปแล้วก็ ทะลุได้แต่ยืนไม่อยู่นะฮะ เอ ไอ เอ้านะฮะดันขึ้นไปทะลุได้แต่ยืนไม่อยู่เช่นกันนะฮะ เอเชียนฮะเอเชียน เหมือนกันทะลุได้แต่ว่ายืนอยู่เนี่ย ทิ้งไส้เล็กน้อยครับแต่ยืนเขียวยาวสวยดีฮะ บี เอ ครับ โอ้โหงามฮะไปต่อสวยงาม ซี ซี อี ที อืมวันนี้ก็ดันไป นิวไฮแต่ก็ยืนไม่อยู่โดนเทขายลงมาก็พักตัวนะ ตามธรรมชาตินะครับ ซี พี เอฟ โอ้โหเอาขายขาย ซี ที ไว้ฮะพักตัวนะพักตัว เอฟ ยู อี ครับ ดันไปทำเดี๋ยวนะดันไป โอ้ทะลุเนี่ยทะลุ ห้าสอง week high ครับแต่ก็โดนเทขายให้แดงลงมานะ ก็ ยังคง พอไหวพอไหวยืนอยู่ในกรอบบนได้นะฮะ เจ ซี เค ครับ ดันทำ new high แล้วก็ โดนเทขายลงมาแต่ก็ ยังคงปิดที่ high ที่ราคาปิดเมื่อวานได้ก็ยังโอเคฮะ เอ็น ดี เอ็กซ์ NASDAQ นะฮะ ก็ เปิดที่จุดสูงสุดเมื่อวานแล้วก็มีการ แดงเล็กน้อยฮะทิ้งไส้นะฮะ เซเป้ ดันขึ้นไปครับ แต่ก็ยังไม่ทำ new high เนาะสวยครับมีพลังเลยนะ ยังมีแรงที่ดีฮะ เอส เอ วี อืม ดันทำ new high แล้วก็ ถูกปฏิเสธการขึ้นครับต้องรอดูต่อไปว่าจะยังไงจะพักตัวหรืออยากจะไปต่อนะตัวนี้นะ ซิลิก โอ้ งดงามครับไปต่อครับ เอส ที จี ที นะฮะ อ๋อดันขึ้นไป ชนแล้วก็แดงอยู่ในกรอบเดิมนะฮะ ที เอ็น อาร์ ครับนี่เป็นหุ้นยางอีกตัวหนึ่งครับก็ อ่ายังคงยืนดีในกรอบนะครับ จัดว่าสวยนะ คือผมว่านะคือผมตอนนี้ของผมก็ไปทำคอนเทนต์ที่พันทิปก็เห็น คนโพสต์กระทู้ด่าหุ้น โพสต์กระทู้ประท้วง ตลาดหุ้นนะสมมติว่า <laughs> มันใช่ถ้าถ้าคุณเล่นหุ้นเป็นนะ โดยเฉพาะเล่นหุ้นที่มันทำ ห้าสอง week high และคุณมีการตัดขาดทุนนะฮะ position sizing ดีผมว่าคุณจะมีปัญหาเรื่องของการต้องไปโทษหุ้นไปด่าหุ้นด่าตลาดหุ้นเลยนะแค่นี้ฮะ เลือกกลยุทธ์ให้ดีครับเชื่อมั่นในกลยุทธ์คุณ อย่าฝากชีวิตไว้กับหุ้นและตลาดหุ้นครับ จงฝากชีวิตไว้กับ กลยุทธ์ของคุณฮะ ถ้าคุณมี การเทรดที่ได้เปรียบนะฮะเรียกว่ามี edge นะฮะ รับรองว่า คุณจะอยู่รอดได้ครับนะฮะ ก็แล้วแต่นะคือบางทีบางคนก็ ก็พูดยากนะเข้าใจยากนะแต่ถ้าคุณเข้าใจสิ่งที่ผมสื่อนะผมว่า คุณจะรอดฮะคุณจะรอดแน่นอนผมมั่นใจคุณจะรอดนะฮะและคุณก็จะ ไม่มีอารมณ์กับ การเทรดเลยแทบไม่มีเลยเพราะว่า คุณจะ รู้ว่า หนึ่งคุณควบคุมตลาดไม่ได้ คุณควบคุมผลลัพธ์ไม่ได้ สิ่งที่คุณทำได้คืออะไรครับ วางแผนการเทรดให้ดีฮะ position sizing ให้ดี และนะฮะ ถ้าหุ้นผู้แพ้อ่อนแอก็ขายทิ้งไปครับ ถ้าหุ้นผู้ชนะ มันทำทำตัวชนะ มันทำตัวแข็งแรง เราซื้อเพิ่มให้รางวัลมันแค่นี้ฮะ คิดง่ายๆนะฮะ มาดูฮะตัว Top Gainer เนาะ ที ดับเบิลยู แซด เนี่ยก็เสร็จสลึงเนาะ เค ซี ซี เอ เอ็ม ซี ดีดจากก้นนะ เอส บี Next สบาย Connect ดีดจากก้น ซี ไอ จี โอ้เศษสลึง เดี๋ยวผมข้ามเศษสลึงไปแล้วกันนะ เพราะมันเยอะเหลือเกินครับซิโน พอตลาดแดงเนี่ยก็ไม่ค่อยมีหุ้นเล่นฮะ แบบนี้ผมว่าดีนะ คือมันจะเห็นชัดว่าตัวนำตลาดคืออะไรตัวไหนครับ ซึ่ง ถ้าคุณตาม ช่องนี้มาชมทุกคลิปจะรู้ว่าหุ้นที่เป็น ห้าสอง week high นะ มันจะขึ้นไปเรื่อยครับ นี่เป็นของดีที่คุณจะต้องเกาะไว้ให้ครับ มันเป็นของดีที่มีน้อยในตลาดนะฮะ แต่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยกล้าซื้อเพราะว่า คิดว่ามันแพงแล้ว มันขึ้นมาสูงแล้ว แต่หารู้ไหมว่าอะไรก็ตามที่มันสูงแล้วเนี่ย ยังสูงต่อไปได้อีกครับ ตัดอคติที่ว่าคุณจะต้องซื้อหุ้นที่จุดต่ำสุด ขายหุ้นจุดสูงสุดไม่ต้องครับ กินตรงกลางก็พอฮะ กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหรูหราแล้วครับ ถ้าคุณ position sizing ดีนะ รับรองว่าคุ้มค่านะครับ แค่นี้เนาะ ปรับความเชื่อครับ ปรับความเชื่อ อย่าเทรดตามใจตัวเอง แต่จงเทรดตามใจตลาด และต้องมีระบบเทรดตัวเองฮะ เฮ้ย ตัวนี้ดีเว้ย เอส ซี แอล ดีด ดีดมาอีกรอบนะฮะ สวยดีนะฮะ ก็ ต้อง ผมว่าต้อง ต้องกลืนกินไอ้แท่งแดงสามตัวให้ได้ก่อนครับ ค่อยว่ากันนะ แต่มีโอกาสที่พุ่งต่อเหมือนกันนะเนี่ย นุสา โอ้ ต่อไปเป็น ที เอ็ม ไอ ธีรมงคล โอ้ ดีจากก้นนะตัวนี้นะ อืมฮะ ก็มันจะมีต้นเทรนเนาะ เอ่อ ที เอ็ม ไอ เอ้ย ว่าอะไรนี่วะ ที ซี อ่า ที ซี ดีดขึ้นมานะครับ เคยพุ่งแรงและพักตัวนะ ที่ ที่แนวรับคือตรงที่เส้นสีเขียวนะ ซึ่งเป็นแนวรับของตัว Super Trend Indicator นะ ก็ดีดไปใหม่ได้ครับ สวยเลยนะฮะ เอ่อ ยูเรกาเหรอ ยูเรกาเสร็จสลึงว่าไง ดีจากก้นเนาะ เอส อี สยามอิส ดีจากก้น ไอ ที ซี ครับ ไอ ที ซี อ่าดีครับมาใหม่แล้วครับนะฮะ ตัวนี้มันทำฐานสวยนะแต่ว่า มัน ค่อนข้างจะกวนฮะเนี่ยฮะ false breakout ล่าสุดนะเนี่ยนะ false แต่ว่ากลับมาใหม่ได้นะครับ กลับมาได้ก็ต้องเข้าครับนะฮะถ้าถ้าเคลียร์ได้เนาะ ยี่สิบสองจุดเก้า นะตัวนี้เนาะ ถือว่ายังมีศักยภาพ demand ยังคือยังเป็นต้นเทรนด์นะครับยังไม่ชัดเจนนะอันเนี้ย มันต้องข้ามกรอบไม่ได้ก่อนครับแล้วก็ยก high ยก low นะค่อยว่ากัน ไม่จำเป็นต้องซื้อต้นเทรนด์ครับขอให้มันยืนยันว่ามันขึ้นจริงอ่ะค่อยว่ากันจะดีกว่านะคือ มันคล้ายกับว่านะฮะ หุ้นที่เป็นขาขึ้นแล้วมันก็เหมือนกับ หุ้นที่มันผ่านไฟแดงไปแล้วฮะ มันเหยียบไปต่อครับแต่ว่าหุ้นที่ยังไม่มีเทรนด์มันก็เหมือนกับว่า มัน มันติดไฟแดงครับแล้วก็ไฟแดงนั้นก็ไม่มีตัวเลขถอยหลังครับรอไปเรื่อยนะฮะก็เสียเวลาเนาะ รอให้มันชัดเจนมันผ่านมันเคลียร์ก่อนค่อยเข้าก็ได้ครับนะ ปรับความคิดนะฮะว่าอย่าต้องการกำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เอาแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ได้เนี่ยทบทบต้นนี่ก็พอแล้วครับคุ้มนะฮะบอกนะฮะ เอ่อต่อมาครับเป็น โซนิก อืมโซนิกก็ มีเทรนด์นะครับแต่ว่ายังไม่ชัดเจนคือ มันมีการกระตุกนะมันเป็นสัญญาณชีวิตแต่ดูให้ดีนะมันจะเป็นเหมือนกับ wave wave ใหญ่นะใหญ่ใหญ่เล็กแล้วก็เริ่มเล็กแล้วครับเนี่ยเดี๋ยวก็ ก็รอดูครับมันขึ้นนะมันทำขยักดีค่อยว่ากันเนาะ เอ่อโซนิก ซี ซี พี ดี ที Sense อะไรเนี่ย ดี ที Sense เป็นไงนัด หุ้นเข้าใหม่อ๋อก็ดีดขึ้นเล็กน้อย คัมเวลฮะคัมเวล อาร์ เอ็ม แอล ไรมอนแลนด์ โอ้ เอ พี โอ เข้าใหม่ไหม Asian Palm Oil อืม ดีดขึ้นเล็กน้อย บี เอส อาร์ ซี บางบางจากศรีราชา พี ซี แอล อะไรเนี่ย ทีม G ครับ อืม ที พี เอ โอ้ <laughs> คิว แอล ที โอ้ <laughs> คลินิกครับ คลินิกเป็นไงเอ่ย เออเดี๋ยวนะ ดูภาพใหญ่เป็นไง อ่ะ ก็ถือว่ามี demand เข้าครับ แต่สังเกตนะว่ามัน demand เข้าจริงแต่ว่ามันก็เป็นนิสัยคือมันดันไม่สุดครับ ดันและเท ดันและเทนะ ผมมองงี้ว่ามันก็อาจจะเป็นนะ อาจจะเป็นก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะ อาจจะเป็นว่ามันกำลังอยู่ช่วงสะสมนะ ผมมองคือดันขึ้นไปแล้วเทขายเป็นการสะสมหุ้นของใครบางคนหรือเปล่านะ อันเนี้ย เป็นข้อสังเกตนะ ดังนั้นเนี่ย ต้องรอดูการเคลียร์ฮะ เคลียร์กรอบนี้ให้ได้ก่อนหมดหมดก่อนฮะ จากนั้นแหละนะฮะ ถ้ามันวิ่งดีๆนะ มีการพักตัวอะไรค่อยว่ากัน แต่ตรงเนี้ยยังอยู่ในโซนสะสมอยู่นะฮะ กรณีที่มันทะลุไปได้นะ แสดงว่าโซนนี้สะสม ถ้าเขาสะสมเสร็จ เขาดันขึ้นตอนนั้นนะครับ เราค่อยเข้าร่วมแล้วกันนะ อย่าเพิ่ง เรียกว่ากระโจนเข้ามาร่วมวงในตอนที่ราคาหุ้นมันยังไม่ชัดเจนนะ มันยังอยู่ในกรอบการสะสมอยู่เนาะ เค เอส แอล เอ็ม ดี เอ็กซ์ อ่าก็ดีดขึ้นเล็กน้อย เอ็ม ดี เอ็กซ์ เนาะนะฮะเคยดันแรงแล้วก็ จบมาฮะแล้วก็อยากจะขึ้นต่อไหมฮะก็ไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวชวนดูอีกนะอันนี้ก็เป็น ต่อเนื่องกันเนาะตัว ดี อาร์ ครับช่วงนี้ลงแรงนะเป็นยังไงบ้าง ดี อาร์ สัก สุขภาพ ดี อาร์ เป็นไง เอ เอส เอ็ม แอล ศูนย์หนึ่ง ฮะ อืมเมื่อวานทะลุได้แต่ว่า วันนี้ก็เทขายเล็กน้อยนะฮะก็โอเคฮะยังสวยอยู่ก็ ถ้าเราใช้กรอบนี้เป็นฐานราคาก็ยังคงยืนเหนือกรอบฐานราคาเดิมได้เนาะ บาบา แปดสิบ ดีดจากแนวรับสีเขียวได้ครับก็โอเคนะฮะยังพอมีหวังว่าอยากจะไปต่อนะ ไปตู้แปดสิบนะฮะ เป็นไงโอ้ลงฮะหลุด ยังอยู่ในกรอบของการสะสมเลยฮะโซนนี้ครับก็ยังคงต้อง รอดูต่อไปครับยังไม่ชัดเจนให้ไม่ชัดเจนนะ ผมมีผมขายไปแล้วครับเพราะว่าอืมมัน คือผมขายทิ้งแล้วผมไม่เข้าตัวอื่นนี่มันมีเทรนด์อยู่ในเทรนด์แล้วก็ ยืนได้ดีครับผมเปลี่ยนตัวนะฮะเนี่ยก็ยอมขาดทุนไปนะ บี วาย ดี คือถ้าตลาดลงแรงเนี่ยต้องเลือกตัวไหนที่อ่อนแอแข็งแรงครับ อ่อนแอวัชพืชขายทิ้งครับเอาเงินไปเข้าตัวแข็งแรง หรือว่าเราใส่ปุ๋ยหุ้นที่แข็งแรงดีกว่ามันจะเติบโตไปต่อไปฮะ หลักการอย่างที่บอกไปคือ หุ้นผู้ชนะต้องมีเงินทุนให้เยอะ หุ้นผู้แพ้ ต้องมีเงินทุนให้น้อยและอย่าอยู่กับมันนานฮะ บี วาย ดี คอม แปดสิบ ก็หลุดลงมาครับ แต่ก็ยังคงอ่ะโอเค พอไหวฮะ พอไหว <laughs> เป็นเทรนอยู่นะ อันนี้ผม ผมทนนะ ผมไม่ได้ขายนะ ผมทนฮะ เอ่อ ซี เอ็น ศูนย์หนึ่ง ยืนดีครับ ซี เอ็น Tech ศูนย์หนึ่ง ก็ยืนดีนะที่ แนวรับนะครับ อี หนึ่ง วี ดันไปทำ New High นะ แต่ว่าโดนเทขายลงมา แต่ก็โอเคฮะ เอฟ ยู อี ตัวนี้ก็ว่าเป็นนะฮะสอง week high แล้วก็ยืนไม่อยู่นะ เอช เค ศูนย์หนึ่ง ครับ พอไหวนะ เอช เค หนึ่งสาม พอไหวนะ ลงแต่ว่ายังคงอยู่เหนือเส้นสีเขียวเนาะ เอส เค ซี อี ศูนย์หนึ่ง อืม โอ้ ลงแรงแต่ว่า ก็ยังคงลุ้นต่อนะ ขอ ขอกัดฟัน <laughs> กัดฟัน เอ่อ เอส เค Tech หนึ่งสาม โอ้ อันนี้หลุดแล้วครับ แต่ก็ห่าง ยังห่างหัวใจครับ ผมทุนผมต่ำเลยทนนะฮะ เอ่อ Japan หนึ่งสาม อ่า ยืนดีนะฮะ แอล วี ครับ หลุยส์วิตตอง แอล วี เอ็ม เอช ศูนย์หนึ่ง โอ้ เอ็น ดี เอ็กซ์ ว่าไปยัง วี NASDAQ นะฮะ NetEase แปดสิบ โอ้ น่ากลัวมาก Nintendo Nintendo หนึ่งเก้า นะครับ ทำ New Low แต่ก็ดีดขึ้นมานะครับ เขียวแต่ว่ายังอยู่ในโลอยู่นะฮะ ในโซนต่ำอยู่เนาะ พิงอันแปดสิบ อ่า ก็ ทำท่าจะหยุดลงนะฮะ เอส ไอ เอ สิบเก้า ครับ อยู่ในฐานนะฮะ เอ่อ Singtel Singtel แปดสิบ อยู่ในฐาน สตาร์ ห้าพันหนึ่ง โอ้ หลุดฐานแล้วฮะ อ่า สเต็ก หนึ่งเก้า อืม ก็ยังอยู่ใน ก็ยัง ยังขึ้นอยู่นะครับ ยังขึ้นอยู่นะ แต่ว่าขึ้นที่อยู่ในกรอบนะฮะ อยู่ระหว่างทางกัน Tencent แปดสิบ อ้าว ตัวนี้เขียวแล้วครับ อ่า ดันเขียวไปหา สวยแล้วครับ Venture สิบเก้า อยู่ในกรอบนะครับ เสี่ยวมี่แปดสิบตัวสุดท้ายเนาะ อ่า ดีดจาก อ่า เรียกว่าแนวรับสีเขียวได้ก็โอเคครับนะ พอมีหวังนะครับ ผมก็ขายหุ้นขาย ดี อาร์ ตัวที่อ่อนแอแล้วก็มาเข้าพวกนี้ครับ ตัวที่ผมมองว่า ยังคงเป็นเทรนด์สวยๆอยู่นะ ยังคงพอไหวอาจจะเป็น ความแบบเรียกว่าอะไร เป็นเหมือนความแบบ ใช้สัญชาตญาณหน่อยเออมันมันน่าจะน่าจะวันนี้แต่ว่าด้วยความที่ ผมทุนต่ำเลยซื้อเพิ่มแล้วมันก็ไม่กระทบกับต้นทุนมากนะฮะอย่างน้อยถ้าได้ออกก็ได้ออกที่ต้นทุนแบบนี้นะฮะ นี่ฮะนี่เป็นทั้งหมดนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะเจอกันคลิปหน้าเนาะสวัสดีครับ